iLink Vision นะครับก็ได้เริ่มเป็นกรณีเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าทางบริษัท iLink Vision เนี่ยเปิดตัวแว่นตาแบรนด์ใหม่นะครับของบริษัทนะครับเพิ่งสดๆร้อนๆนะครับก็คือ Palm Angels นะครับซึ่ง Palm Angels เนี่ยเป็นแบรนด์แว่นตานะครับผลิตและดีไซน์จากประเทศอิตาลีนะครับเป็น street brand นะครับระดับพรีเมียมของโลกนะครับโดยที่มีเอกลักษณ์ก็คือว่าเขาจะมีโลโก้ต้นปาล์มนะครับ เหตุผลที่เป็นต้นปาล์มเพราะว่าดีไซน์เอกลักษณ์ของแว่นตาเนี่ยมาจากไลฟ์สไตล์ของแคลิฟอร์เนียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแว่นตาในสไตล์ของ Palm Angels เนี่ยจะมีเอกลักษณ์และ look และ feel นะครับไลฟ์สไตล์เหมือนเราอยู่ในแคลิฟอร์เนียนะครับมีสีสันเยอะนะครับมีรูปทรงโฉบเฉี่ยวนะครับ โดยที่ในงานวันนี้เนี่ยเราก็ได้เชิญนะครับดาราเซเลบนะครับ อย่างมีชื่อเสียงทั้งสองท่านท่านนี้นะครับน้องเดียน่ากับน้องพิกเลตมาร่วมงานเปิดตัวแว่นตา Palm Angels นะครับตัวทั้งสองท่านเนี่ยก็ใส่ Palm Angels ก็ขึ้นหน้าครับสวยดีครับ
สำหรับพี่เกดเองนะคะ วันนี้ได้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
อ๋อวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะดีใจมากเลยนะคะที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะคะก็รู้สึกว่าโอ้เป็นการเปิดตัวคอลเลกชัน Summer ที่รู้สึกว่าเออแบบเราพร้อมที่จะแต่งตัวสวยๆไป Summer นี้แล้วใช่ค่ะก็พอได้ดูแฟชั่นโชว์ด้วยก็รู้สึกว่าโอ้อยากจะได้หลายๆสีเลยค่ะใช่ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากขอบคุณ iLink Vision ด้วยนะคะที่วันนี้ได้เชิญ Piglet มาด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่เดียน่ารู้สึกไงบ้างคะกับงานวันนี้
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าเป็นเกียรติจริงๆค่ะก็น่าจะเป็นคนไทยกลุ่มแรกๆที่ได้มีโอกาสใส่แว่นตาของ Palm Angels เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าใส่ง่ายแล้วก็ที่สำคัญเบาด้วยค่ะแล้วก็ค่อนข้างได้หลายลุคเลยค่ะก็ เหมาะมากกับ summer บ้านเราค่ะเพราะบ้านเราอากาศร้อนเนาะแว่นตาเนี่ยจำเป็นมากๆในทุกๆวันเลยค่ะ
ใช่ค่ะต้องช่วยมากๆเวลาแบบแสงเข้า
ครับ
จริงค่ะ
คืออยากจะเสริมว่าดีไซน์ของ Palm Angels เนี่ยเขาออกแบบมาเรียกว่า Hybrid Fitting นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแว่นตาของ Palm Angels เนี่ยสามารถใส่กับเข้าคนไทยได้มั่งโดยที่ไม่ ติดแก้มหรือติดจมูกอะไรเลยนะครับโดยไม่ติดเพราะฉะนั้นเนี่ย Hybrid Fitting เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Palm Angels โดยเฉพาะนะครับไม่ว่าคนไทยเนี่ยจะมีดั้งจมูกแบบไหนสูงต่ำเนี่ยสามารถใส่ Palm Angels ได้นะครับก็ อยากจะฝากนะครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็สื่อและคนที่ทางบ้านนะครับ ถ้าสนใจ Palm Angels นะครับ สามารถหาจากร้านแว่นตาชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับ เป็น Summer 2024 Collection ใหม่ล่าสุด